สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ม่อน ยิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาทำคลิปต่อกันนะครับกับคนดวงของคนทั้งแปดวันนะครับในเดือนมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับคลิปนี้ก็มาถึงคิวของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับในเดือนมีนาคมนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาที่อัพคลิปลงเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงเป็นอย่างไรความรักการงานการเงินเป็นอย่างไรนะครับ พุธกลางคืนอ่าโอเคนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วันพุธกลางคืนนะครับมาดูซิว่าใบแรกเป็นอะไรนะครับตำแหน่งใบที่หนึ่งเลยนะครับวันพุธกลางคืน อ่าเป็นไพ่ มหาดเล็กเหรียญนะครับ Page of Pentacles นะครับ หกดาบ เจ็ดดาบ สามถ้วยนะครับ Empress นะ The Moon สองดาบ สองถ้วย Strength นะครับ แล้วก็ สี่ไม้เท้า ครับสำหรับเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะไพ่ใบแรกเลยนะครับก็จะเป็นไพ่มหาเล็กเหรียญนะอภิชาตบุตรนะครับไพ่ใบนี้จะบอกถึงเรื่องของความรักความกตัญญูนะครับในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการใช้เงินดูแลครอบครัวนะครับหรือพ่อแม่ผู้มีพระคุณต่างๆนะครับมีโอกาสที่จะใช้เงินนะครับในการ support ดูแลเขาเนาะไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่เด็กดีเป็นไพ่คนดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเมื่อเมื่อเมื่อช่วงช่วงนี้คือเป็นช่วงเวลาที่เหมือนมีเรื่องที่จะต้องใช้เงินกับผู้มีพระคุณก็คือการตอบแทนบุญคุณนะครับสิ่งดีๆต่างๆก็จะวนเวียนกลับมาหาตัวตัวเราด้วยนะครับแล้วก็มาดูด้านการงานเนี่ยการงานนะครับมีความมั่นคงมีความก้าวหน้านะตกไพ่สี่ไม้เท้านะครับความมั่นคงความก้าวหน้าความสำเร็จการก่อร่างสร้างตัวนะครับแล้วก็ในดวงเนี่ย เป็นดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะครับมีโอกาสที่จะมีผู้หญิงนะครับเข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความสำเร็จต่างๆนะครับก็ช่วยเกื้อหนุนให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเนี่ยถ้าบางคนเนี่ยมีแฟนหรือมีมีความรักแต่งงานก็มีโอกาสที่จะได้คนรักที่ดีเข้ามาในการเขาเรียกว่าเหมือนหนุนดวงให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยนะครับ ในด้านของการเงินนะครับให้ระวังเรื่องของการใช้เงินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขต่างๆการเสี่ยงโชคนะครับการเสี่ยงดวงนะครับการพนัน ต่างๆนะครับระมัดระวังนะครับอาจจะทำให้สูญเงินเสียเงินและทำให้เครียดได้นะครับรวมถึงนะครับ การใช้เงินกับบริวารเพื่อนฝูงนะครับเฮฮาปาร์ตี้นะครับการกินดื่มเที่ยวต่างๆนะครับจะทำให้สูญเงินได้นะครับในด้านของสุขภาพ สุขภาพให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับกระดูกนะครับหัวเข่าการเดิน นะครับการพักผ่อนไม่เพียงพอนอนดึกการดื่มนะครับการการดื่มของเหลวต่างๆที่ทำร้ายสุขภาพอย่างเช่น ชากาแฟน้ำอัดลมเหล้านะครับแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้นะฮะระมัดระวังด้วย <coughs> ในด้านของความรักนะครับของคนโสด ในดวงนะครับในเดือนมีนาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะพบรักนะในสถานที่ที่เป็นเขาเรียกว่างานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆนะครับมีโอกาสพบรักได้แต่ก็ต้องระมัดระวังอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้นะครับในด้านของความรักของคนที่มีคู่นะครับที่มีคู่แล้วบางท่านอาจจะอยากมีบุตรนะครับมีบุตรอยากแต่งงานอยากมีครอบครัวซื้อบ้านมั่นความมั่นคงต่างๆมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับส่วนคนที่อยากมีบุตรเนี่ย อาจจะต้องมีการกราบไหว้ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีมีโอกาสจะได้เหมือนกันไพ่หกดาบขึ้นอยู่ในดวงด้วยนะครับให้ดูแลเรื่องสุขภาพนิดนึงเกี่ยวกับพวกภูมิแพ้นะครับผิวหนังอากาศต่างๆนะครับระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ ในเลขนะครับเลขเขาเรียกว่าโชคลาภนะครับเลขโชคลาภในดวงจริงๆของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยในช่วงเดือนมีนาผมว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมกับการเสี่ยงโชคเท่าไหร่นักนะครับก็ให้เขาเรียกว่าเก็บเงินไว้เก็บเงินไว้เก็บออมไว้จะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าอยากเสี่ยงโชคนะครับเลขเด่นๆในดวงก็จะมีอยู่เป็นเลข หนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งสอง สามสาม หนึ่งแปด สามแปด หกแปด สี่แปด สองสี่ สองแปด สี่หก เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม อันนี้ก็จะเป็นเลขคร่าวๆนะครับที่เป็นเลขในหน้าไพ่ดวงของคน ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปลงเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาดูกันนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลาประมาณเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ